สำหรับผู้ป่วยที่จะเข้ารับการผ่าตัดการเตรียมตัวหลักการสำคัญก็คือ 1 ตัวของคนไข้เอง ไม่ว่าจะมีโรคประจำตัว มีปัญหาแพ้ยา หรือเคยได้รับการผ่าตัดอะไรมาบ้าง มีผลข้างเคียงในการดมยาสลบ หรือแม้แต่คนไข้บางคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด นั่นก็มีผลต่อการผ่าตัด รวมทั้งเรื่องของวิตามินหรือสมุนไพรหรือยาที่นอกเหนือจากทางการแพทย์ที่เราซื้อทานเองก็ต้องแจ้งให้คุณหมอทราบ เพราะยาบางตัวก็อาจจะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดได้เช่นเดียวกันสำหรับการนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็อาจจะประมาณสัก 3 คืน 4 วัน หรือ 2 คืน 3 วัน ก็แล้วแต่การฟื้นตัวภาวะแทรกซ้อนของคนไข้นะคะ สิ่งที่คนไข้กังวลมากที่สุดนะคะ 1 ก็คือมันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ การผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะมีการประเมินคนไข้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติการตรวจร่างกาย รวมถึงการส่งตรวจเพิ่มเติม เพื่อจะดูลักษณะของก้อนนะคะ โดย 90% นะคะ จากประสบการณ์ของหมอถ้ามั่นใจว่าเป็นแค่เนื้องอกหมอก็จะแนะนำผ่าตัดผ่านกล้อง แต่ถ้าดูแล้วมีลักษณะเป็นเรื่องของมะเร็งหมอก็จะเป็นผ่าตัดเอามดลูกพร้อมกับก้อนออกค่ะ